เรื่องที่ สี่จุดหนึ่งจุดสอง กรณีศึกษาการบริหารจัดการสินค้าเกษตรแปลงใหญ่มะม่วงโชคอนันต์ ตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ประวัติความเป็นมา แต่เดิมเกษตรกรในพื้นที่ตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย มีอาชีพทำนาเป็นหลัก แต่เนื่องจากสภาพพื้นที่ไม่เหมาะสม ต้นทุนการผลิตสูง ทั้งปุ๋ยเคมีและยาฆ่าแมลง ทำให้เกษตรกรในพื้นที่เปลี่ยนไปปลูกมะม่วงโชคอนันต์แทนการทำนา แปลงใหญ่มะม่วงโชคอนันต์ตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ได้รับการจดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน โดยใช้ชื่อว่าวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกมะม่วงโชคอนันต์บ้านคลองต่าง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เข้าร่วมดำเนินการโครงการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีเกษตรกรสมัครเป็นสมาชิกจำนวน หกสิบห้า ราย มีพื้นที่รวม หกร้อยยี่สิบจุดสองห้า ไร่ โดยกรมส่งเสริมการเกษตรเข้ามาให้การสนับสนุน ให้ความรู้ในการผลิต เทคนิค และกระบวนการต่างๆ ในการส่งเสริมการปลูกมะม่วงโชคอนันต์ให้กับเกษตรกร ก่อให้เกิดการรวมกลุ่มแปลงใหญ่ปลูกมะม่วงโชคอนันต์ และมีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ในตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ปัจจุบันเป็นแหล่งผลิตมะม่วงโชคอนันต์ที่มีคุณภาพดี เป็นที่ต้องการของตลาด พื้นที่ปลูกประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ มีผลผลิตส่งตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ด้วยการบริหารจัดการที่ดี จึงทำให้แปลงใหญ่มะม่วงโชคอนันต์ ตำบลน้ำขุม อำเภอศรีนคร จังหวัดสุโขทัย ได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดแปลงใหญ่ระดับประเทศ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในงานสัมมนาเชิงปฏิบัติการรวมพลคนสพกแปลงใหญ่และยังสมาร์ทฟาร์เมอร์ และรางวัลแปลงใหญ่ขวัญใจมหาชนในปีเดียวกันอีกด้วย แนวคิดในการบริหารจัดการแปลงใหญ่ประกอบด้วย หนึ่ง การสร้างความเข้าใจเกษตรกรสมาชิก และรวมกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารแปลงใหญ่ กำหนดบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการ และกำหนดกฎระเบียบ กฎเกณฑ์ของกลุ่ม เพื่อบริหารจัดการแปลงใหญ่ให้ดำเนินไป อย่างมีประสิทธิภาพ เข้มแข็ง และยั่งยืน สอง การสร้างความเข้มแข็งให้กับสมาชิกในแปลงใหญ่ โดยได้รับการพัฒนาความรู้จากสพก โดยมีการประชุมหารือ เพื่อขับเคลื่อนกลุ่มในการวางแผนการผลิต การจัดการผลผลิต การจำหน่ายและการแปรรูป การเชื่อมโยงตลาดและส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร การวางแผน ส่งเสริมและพัฒนาให้เกษตรกรเป็นผู้จัดการแปลง เพื่อขับเคลื่อนกลุ่ม ถ่ายทอดความรู้ให้กับสมาชิกในด้านการลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต เทคนิคการขยายพันธุ์ มีการศึกษาดูงาน และจัดทำแปลงเรียนรู้ การผลิตมะม่วงของกลุ่มและเครือข่าย สาม จัดเก็บข้อมูลพื้นฐาน และติดตามความก้าวหน้าของแปลงตามที่กำหนด และความครบถ้วนของข้อมูลที่บันทึกข้อมูลเข้าระบบให้เป็นปัจจุบัน สี่ การประสานและสร้างความเข้าใจกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งระดับพื้นที่และระดับประเทศ เพื่อการสร้างเครือข่ายที่เข้มแข็งและยั่งยืนต่อไป ห้า การสื่อสารกับสมาชิกแปลงใหญ่ เพื่อทำความเข้าใจร่วมกัน เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของกลุ่ม หก การจัดทำบัญชีต้นทุนอาชีพ การจัดทำบัญชีครัวเรือน เจ็ด การจัดหาทุนสนับสนุน ทั้งในรูปของเงินหรือปัจจัยการพัฒนาแปลงใหญ่ เช่นการจัดหาแหล่งเงินทุนสินเชื่อแปลงใหญ่ ล้านละร้อย การจัดเก็บหุ้นแลกเข้าของสมาชิกอย่างน้อยคนละสิบหุ้น หุ้นละหนึ่งร้อยบาท การจัดเก็บจากการขายผลผลิต ให้หักเข้าหุ้น ยี่สิบห้า สตางค์ต่อกิโลกรัม แนวทางการพัฒนามีดังนี้ หนึ่ง ด้านการลดต้นทุนการผลิต มีการทำฮอร์โมนแคลเซียมโบรอน ทำปุ๋ยหมักและน้ำหมักชีวภาพ จากจุลินทรีย์ในท้องถิ่น การผสมปุ๋ยใช้เองตามค่าการวิเคราะห์ และการใช้แรงงานภายในครัวเรือนและเครื่องจักรกล รวมถึงการใช้เทคโนโลยีอื่นๆช่วยในการผลิต จากขั้นตอนการผลิตที่ใส่ใจทุกรายละเอียด ในหนึ่งฤดูการผลิตสามารถลดค่าใช้จ่ายปัจจัยการผลิตได้ถึง สามจุดหกสาม บาทต่อกิโลกรัม เกษตรกรสมาชิกสามารถลดต้นทุนการผลิตลดลงร้อยละ สามสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ จาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า บาทต่อไร่ เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ บาทต่อไร่ ในขณะที่ผลผลิตเพิ่มขึ้นเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบสาม จาก สองพันห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ เป็น สามพันเจ็ดสิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ สอง ด้านการเพิ่มผลผลิต การปลูกมะม่วงโชคอนันต์เพื่อให้ผลผลิตทั้งปี หรือโดยเฉลี่ยให้ผลผลิต สาม ครั้งต่อปี การปลูกมะม่วงโชคอนันต์ระยะชิด สองคูณสาม เมตร จะได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ต้นต่อไร่ ข้อดีได้ผลผลิตเยอะ เก็บเกี่ยวง่าย ใช้แรงงานน้อย ปลอดโรคและแมลง เนื่องจากต้องตัดแต่งกิ่งบ่อย ลดปริมาณวัชพืชใต้ทรงพุ่ม ใช้พื้นที่เกิดประโยชน์สูงสุด สาม ด้านคุณภาพผลผลิต สามจุดหนึ่ง การพัฒนาศักยภาพการผลิต เกษตรกรแปลงใหญ่จะให้ความสำคัญกับมะม่วงมีคุณภาพ เน้นให้ผู้บริโภคมีความปลอดภัยในการบริโภคมะม่วง พัฒนาให้สมาชิกผ่านการตรวจประเมิน และได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี และผลิตสินค้าที่ได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารและยา และ Primary จี เอ็ม พี เป็นต้น สามจุดสอง การเก็บเกี่ยว เป็นขั้นตอนที่สำคัญอีกขั้นหนึ่ง ต้องเก็บให้ถูกต้อง เพื่อให้ผลมะม่วงที่ได้มีคุณภาพ นอกจากนี้มีการนำนวัตกรรมเครื่องคัดแยกมะม่วงแก่อ่อนเข้ามาใช้ ช่วยในการคัดแยกมะม่วงส่งตลาดอีกด้วย สี่ ด้านการตลาด เน้นคุณภาพมาตรฐานความต่อเนื่องและสม่ำเสมอ ใช้หลักตลาดนำการผลิต มีตลาดแน่นอน มีการซื้อขายล่วงหน้า และทำสัญญา เอ็ม โอ ยู กับคู่ค้า มีการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร สร้างสินค้าที่เป็นนวัตกรรม เปลี่ยนจากการผลิตสินค้าวัตถุดิบ ไปสู่สินค้าเชิงนวัตกรรม เช่นการแปรรูปเป็นต้น รวมถึงการเพิ่มช่องทางการตลาดอื่นๆ ทั้งในประเทศนอกประเทศและออนไลน์ แนวคิดทางการตลาด หนึ่ง กลุ่มมีการวางแผนการผลิต ซึ่งจะมีปฏิทินการผลิต เน้นการผลิตนอกฤดู เพื่อลดปัญหาผลผลิตล้นตลาด และจะช่วยให้ได้ราคาดี สัดส่วนการผลิตมะม่วงในฤดูนอกฤดูคือ หนึ่งต่อสาม สอง ผลผลิตมะม่วงโชคอนันต์ของกลุ่ม จะแบ่งจำหน่ายเป็น สาม ส่วนได้แก่ สองจุดหนึ่ง การขายลูกมะม่วงอ่อน หรือมะม่วงยำ ซึ่งจะส่งขายทั้งในประเทศและประเทศเพื่อนบ้าน อาทิ ลาว พม่า กัมพูชา ประมาณร้อยละหกสิบของผลผลิตทั้งหมด สองจุดสอง การขายมะม่วงผลแก่ประมาณร้อยละยี่สิบของผลผลิตทั้งหมด สองจุดสาม ส่วนที่เหลือเป็นมะม่วงอุตสาหกรรม ซึ่งจะส่งให้กับโรงงานแปรรูป เป็นมะม่วงอบแห้ง มะม่วงกระป๋อง มะม่วงดอง มะม่วงแช่อิ่ม และสินค้าแปลงใหญ่อื่นๆของกลุ่ม สาม การผลิตมะม่วงของกลุ่ม ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ทุกแปลง และเป็นสินค้าที่เป็นผลผลิตจากกลุ่ม ได้รับการรับรองมาตรฐานอาหารและยา ตลอดจนมีการสร้างแบรนด์ของกลุ่มเอง ใช้หลักการตลาดนำการผลิต ทำให้สินค้าเป็นที่ต้องการของผู้รับซื้อ สี่ การทำตลาดส่วนใหญ่ เป็นการตลาดแบบซื้อขายล่วงหน้า และมีการทำสัญญา เอ็ม โอ ยู ร่วมกับบริษัทคู่ค้า ทำให้มีตลาดรับซื้อแน่นอน และมีตลาดหลากหลายทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลาดในประเทศร้อยละ สามสิบแปดจุดเก้าหก ตลาดต่างประเทศร้อยละ ห้าสิบเอ็ดจุดศูนย์สี่ ห้า มีการทำประชาสัมพันธ์สินค้า โดยการออกร้าน ออกงานต่างๆ การประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อต่างๆ เพื่อให้เป็นที่รู้จักของกลุ่มลูกค้าอย่างกว้างขวางขึ้น หก มีการเพิ่มช่องทางการตลาด ผ่านระบบ อีคอมเมิร์ซ และแปรรูปมะม่วงตกเกรดขายผ่านช่องทาง e-market และทางออนไลน์ต่างๆ เพิ่มขึ้นด้วย เจ็ด การพัฒนาเครือข่ายเข้มแข็ง เครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ซึ่งทางกลุ่มมีการเชื่อมขยายผลไปยังเครือข่ายผู้ปลูกมะม่วงโชคอนันต์ในหลายๆจังหวัด เช่น จังหวัดน่าน ลำปาง อุตรดิตถ์ เชียงราย เชียงใหม่ มีการวางแผนการผลิตร่วมกัน และทำตลาดร่วมกัน ไม่มีการไปแย่งตลาดซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างมีโควต้า จัดคิว จัดการผลิตได้ถูกต้อง และเหมาะสมกับความต้องการของตลาด ตามแนวคิดเมื่อมีแหล่งผลิตวัตถุดิบมากมายจากเครือข่ายต่างๆ อย่างเพียงพอ ก็สามารถการันตีกับทางบริษัทที่รับซื้อผลผลิตได้อย่างมั่นใจว่ามีจำนวนผลผลิตที่แน่นอนให้กับภาคอุตสาหกรรม ยิ่งเป็นการสร้างความยั่งยืนในด้านการตลาดของกลุ่มอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ ที่มีความรู้และความสามารถในเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรม สามารถนำมาปรับใช้ในการพัฒนาแปรรูปผลิตภัณฑ์ และพัฒนาคุณภาพสินค้า ซึ่งถือว่าเป็นการตอบโจทย์ของการรวมกันทำเกษตรแบบแปลงใหญ่ได้อย่างแท้จริง
DOAE e-Learning สนับสนุนให้ทุกเวลาของคุณเป็นเวลาแห่งการเรียนรู้